สวัสดีค่ะ พบกับช่องอ้วนดำซิ่ง มาเบิ่งงานหน้างานมื้อนี้นะจ๊ะ <laughs> งานปราบเซียนเลยเดะนี่ <laughs> สองฝั่งข้างมีแต่ต้นยูคา ผู้จ้างบอกว่าห้ามตัดต้นยูคาเป็นเด็ดขาด
ต้นยูคาต้นละสองพัน กระจกบานละห้าร้อย เฮ็ดทางอ้อมนา อู้
ข้างข้าง ข้างข้างก็เป็นไร่นาเลยนะจ๊ะ ข้างนั้นก็เป็นไร่นาคือกัน มันถอยบ่ได้ เลาได้เกรดมาอันนี้ ทีแรก ปลูกยูคาเต็ม <coughs> แล้วยูคาเลาหนาพร้อมนะ
อืม ว่าแม่นหน่อไม้เนาะ เป็นกีมเป็นกีมอยู่
ข้าวเขาเจ้าบ่มีหญ้าเลย หญ้าก็มีคือกันเว้ย เดี๋ยวรถไถเกรดแล้ว เดี๋ยวลง เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางจนสุดนะจ๊ะว่าทางสิส่ำใด หม้องนี้มันก็เป็นหลุมนะ อิหยัง ตอไม้หรืออิหยัง หรือดิน ทางแคบบ่มีต้นไม้อยู่ข้างยังพอไค อันนี้ อันนี้ทางแคบต้นไม้เต็ม คันทำ ถ้าเป็นไม้น้อยไปเบิดเลยมันก็สิไคอยู่ นี่ไม้มันใหญ่แล้ว โอ้ ง่านั้น อื้อ เทิงไม้ยูคาเทิงป่าไผ่ พู้นจ้ะ เพิ่นปลูกไปทั่วเบิดเลย นำนาเพิ่น อื้อ อื้อ ทรมานทรกรรมซะเหลือเกิน
วิบากวิบาก เฮ็ดยากคัก กว่าสิได้เงินเพิ่น
โอ้ บอกว่าให้ขันกระจกออกไว้ข้างหนึ่ง <laughs> จักยูคาจักไม้ไผ่นะจ๊ะ
สองแล้ว โอ้จับตัวพับ
เออ เออ เสียงไม้ดีด พู้นจ้ะไม้ยูคาเพิ่น เอ้อ หลายคัก
อันนี้จอด ย่านกระจกแตก
ถามว่าแล่นไกลบ่ก็แล่นบ่ไกลเนาะจ้ะ แต่ว่ามันได้อ้อมแล้วก็ต้องระวังกระจก ทางมันแคบ ช่วงนี้ยังกว้างอยู่ สั่น สั่นแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ ก็ขอโทษขออภัยนำ โอ้ย สุดยอดเลย อึ สุย นี่กกใหญ่
เปิดเปิด
ถ้าเลาเฮ็ดใหญ่ส่ำนี้ กว้างส่ำนี้ก็ไคอยู่ ก็พอได้แล่นง่ายแหน่จักหน่อย แต่ว่าอันนั้นมัน มันแคบโพด เป็นจั่งใดพี่น้องทางแน่นอนบ่ ทางแคบ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ้า